ในส่วนของข้อหกนะคะ ก็จะทำการคูณแบบเดิมนะคะ ในคูณแบบเดิมในที่ว่าก็คือคูณแบบข้อหนึ่งนะคะ ก็แบ่งเป็นสองตอนสองขั้นเหมือนเดิมนะคะ ก็มันเพราะมันมีจุดขั้นนะคะ ก็มาเล่นขั้นแรกนะคะ ในส่วนของด้านหน้านี้นะคะ สี่ตัวนี้นะ ก็เริ่มวิธีทำ ก็คูณไปเหมือนเดิมนะคะ สี่คูณแปด อันนี้มีสี่ตัวก็กำลังสามบวก เจ็ดคูณแปดกำลังสองบวก หกคูณแปดกำลังหนึ่ง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ หกคูณแปดกำลังศูนย์ หาคำตอบแต่ละวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็น อันนี้จะเป็นคำตอบรวมเลยนะคะ เพราะว่าจะทำคล้ายๆกันนะ มันจะได้รวดเร็วนะคะ ก็คำตอบของข้อนี้รวมกันได้นะคะ สอง ห้า ห้า ศูนย์ นะคะ อีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็จะคือส่วนของจุดนะคะ เริ่มจากจุดทศนิยมนะคะ จุดห้าเก้านะคะ ก็เริ่มนะคะ ส่วนนี้จะเป็นคูณกำลังจะติดลบนะ กำลังติดลบหนึ่งนะคะ บวกด้วย เก้าคูณแปดติดลบสองนะคะ วงเล็บนะคะ ก็วงเล็บแรกนะคะ คำตอบก็ได้ ศูนย์จุดหกสองห้า บวกวงเล็บที่สองได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ศูนย์หกสองห้า นะคะ รวมกันนะคะ อันนี้จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดหกห้า แล้วก็หกสองห้านะคะ ดังนั้นนะคะ เราเอาสองอันนี้นะคะ มาต่อกันนะคะ มารวมต่อกันนะ คำตอบของข้อห้า ของข้อหกเรานะคะ ก็จะเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ จุดเจ็ดหกห้าหกสองห้า นะคะ ฐานนะคะ สิบ นะคะ ข้อหกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ